ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม หน้าที่ 78 นี้นะครับคือ Unit 7E นะครับ ชื่อเรื่องก็คือ Are you okay? Are you okay ก็แปลทับศัพท์เลยนะครับ คุณโอเคไหมหรือว่าคุณอาการดีไหมหรือว่าคุณอยู่ในสภาพปกติหรือไม่นะครับนะ Are you okay? หัวข้อที่จะเรียนเราก็เรียนเรื่อง illness นะครับ ache นะครับแล้วก็ pain ทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ แปลว่าอาการเจ็บป่วย ไม่สบายเจ็บปวดนะครับนะ illness ก็คือความป่วยไข้ ache นะครับก็คือปวดนะครับนะ pain ก็คือความเจ็บปวด แปลคล้ายๆกันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้ง 3คำศัพท์แล้วแต่เราจะใช้นะครับนะคือคล้ายๆกันนะครับนะไม่เชิงมาเหมือนกันซะทีเดียว โอเคนะครับ ก็ขอทักทายท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมการสอนของกระผมอยู่ตอนนี้ในไลฟ์สดนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเขียนทักทายแชทเข้ามาได้นะครับผมเขามีหัวเรื่องให้เขียนคือคำถามให้นักเรียนเขียนตามภาพต่างๆนะครับ นั่นก็คือภาพที่1นะครับคอยเขียนว่า Have you ever had นะครับ แล้วก็จุดๆๆใส่อาการเหล่านั้นลงไป คุณครูก็นำมาเขียนให้นะครับว่า Have you ever had a stomach ache นั่นก็คือคุณเคยปวดท้องหรือไม่นะครับ ภาพแรกนะครับนะภาพที่ 1 ปวดท้อง ภาพที่2นะครับ Have you ever had a headache นะครับ คุณเคยปวดศีรษะหรือไม่นะครับ นี่ภาพที่ 2 ข้อที่ 2 นะครับ Have you ever had เนี่ยนะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ have นะครับไม่ต้องแปลนะครับ เป็นโครงสร้างของ present perfect tense นะครับ you แปลว่าคุณ ever แปลว่าเคย had เป็นกริยาช่อง 3 ของคำว่า have นะครับ แปลว่ามี ก็เลยแปลว่าคุณเคยมีจุดๆหรือไม่นะครับ เป็นประโยคคำถาม ข้อที่3 Have you ever had a toothache นะครับ คุณเคยปวดฟันหรือไม่นะครับ ข้อที่ 4 Have you ever had a sore throat? Sore throat นะครับ throat ในที่นี่ไม่ได้แปลว่าลูกกระเดือกนะครับนะแต่แปลว่าคอ sore นะครับ ก็แปลว่าเจ็บ หรือว่าแปลว่าปวดเหมือนกับคำว่า ache นะครับ ก็เป็น sore throat นะครับนะ ก็เจ็บคอนะครับ Have you ever had a cold? Cold ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าหนาวเย็นนะครับ แต่แปลว่าเป็นหวัดนะครับนะ Have you ever had a cold นะครับ เคยเป็นหวัดไหมนะครับนะ หรือ Have you ever had a temperature? Had a temperature ก็เหมือนกันนะครับ temperature temperature นี่ฝรั่งอ่านเรียงเป็นสามพยางค์นะครับ temperature ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าคุณเคยมีอุณหภูมิหรือไม่คำว่าเคยมีอุณหภูมิหมายถึงว่าอุณหภูมิสูง หรือว่าตัวร้อนนั่นเอง หรือว่าคุณเคยตัวร้อนหรือไม่นะครับ Have you ever had a cough นะครับ a cough นะครับก็คืออาการไอนะครับ คุณเคยไอหรือไม่ หรือว่าคุณเคยไอไหมนะครับไปต่อหัวข้อถัดไปเลยครับ หัวข้อถัดไปหัวข้อที่ 2 นะครับ ก็คือ use the phrase ให้ใช้วลีต่อไปbelow ด้านล่างนี้นะครับ คือวลีข้างล่างนี้นะครับ 6 วลี and the words นะครับ แล้วก็คำศัพท์ในข้อที่ 1 เมื่อกี้นะครับ ที่แปลไปว่าเจ็บคอนะครับ เจ็บเท้าอะไรต่างๆ to ask and answer the question เพื่อมาตั้งคำถามนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวสีฟ้าตรงนี้หนังสือก็ทำมาให้นะครับ นักเรียน A ถามว่า I พูดคุยกันว่านะครับ I have got a stomachache ฉันปวดท้อง นักเรียน B ก็เลยพูดขึ้นมาว่า Have you got a hot drink? แล้วคุณได้ดื่มน้ำร้อนๆบ้างหรือไม่ ดังนั้นนะครับคุณครูก็เลยนำมาแต่งให้ตามคำศัพท์เหล่านี้นะครับผมก็คือ take an aspirin ก็คือรับประทานยาแอสไพริน ยาแอสไพรินในที่นี้ก็คือยาพารานั่นเองนะลูกนะคือแก้อาการเจ็บปวดนะครับ Take some vitamin C ก็คือ take ในที่นี้ก็คือรับประทานนะครับ รับประทานวิตามินซี Have a hot drink นะครับ ก็คือรับประทานของร้อนๆ Take some medicine ก็คือได้รับประทานยาบ้างหรือไม่นะครับนะ medicine ก็ยา Take some cough syrup syrup นี่ก็แปลว่ายาน้ำนะครับนะ ก็ไม่ได้หมายถึงน้ำเชื่อมอะไรนะครับ หมายถึงยาน้ำยาน้ำที่เป็นยาแก้ไอนะครับ cough syrup See a doctor ไม่ได้แปลว่าไปดูหมอนะครับ ไปดูหมอหรือไปชมหมอไปเห็นหมออะไรไม่เกี่ยวนะครับ ความหมายก็คือไปพบแพทย์นั่นเองนะครับ เพื่อรักษาอาการไข้ เดี๋ยวดูหมอฟังแล้วไปหาหมอดูไม่ใช่นะครับนะแหมภาษาไทยนี่ฟังยากเหลือเกิน โอเคครับมาดูลักษณะประโยคการสนทนากันนะครับ คุณครูก็นำเอาคำศัพท์เหล่านั้นมาแต่งให้นะครับ นั่นก็คือ I have got an headache ฉันปวดศีรษะนะครับ นักเรียน B ก็เลยตอบว่า Have you taken an aspirin หรือว่า Have you taken seen have you seen ตัวทีครับ taken an aspirin หรือว่า Have you seen a doctor คุณได้รับประทานยาแอสไพรินแล้วหรือไม่ หรือคุณไปพบแพทย์แล้วหรือยัง หรือไปพบหมอแล้วหรือยัง อย่าแปลว่าไปดูหมอนะครับนะไปพบหมอหรือพบแพทย์นะครับแล้วก็มีนักเรียนเอพูดมาอีกว่า I have got toothache ฉันปวดฟัน นักเรียน B ก็ถามว่า Have you taken an aspirin คุณได้รับประทานยาพาราแก้ปวดแล้วหรือยังคำว่า aspirin นะครับ นักเรียน A บอกว่า I have got a sore throat ฉันเจ็บคอนะครับ นักเรียน B ก็เลยพูดว่า Have you taken some medicine คุณได้รับประทานยาไปบ้างแล้วหรือยังนะครับนำวลีด้านบนมาแต่งเป็นประโยคนะครับ I have got a cold หรือว่า I have got the flu นะครับ ก็แปลว่าเป็นหวัดนะครับนะ ไม่ได้แปลว่าหนาวนะครับ cold แต่ที่นี่แปลว่าเป็นหวัด นักเรียน B ก็เลยพูดว่า Have you taken some vitamin C นะครับ ได้รับประทานวิตามินซีเข้าไปบ้างแล้วหรือยัง เพื่อนำเอาวลีเหล่านั้นมาทำประโยคให้หมดนะครับนะมาแต่งประโยค นักเรียน A บอกว่า I have got a temperature นะครับ temperature นะครับ temperature ในที่นี้ก็คือตัวร้อนหรือไม่นะครับ ก็ Have you seen a doctor คุณไปพบคุณหมอแล้วหรือยัง I have got a cough นะครับ ฉันไอ Have you taken some cough syrup แล้วคุณได้รับประทานยาแก้ไอบ้างแล้วหรือยัง จบนะครับนักเรียนโดยใช้ประโยคว่า have you นะครับ have you และตามด้วยกริยาช่อง 3 นะครับ โอเคครับผมไปไวเลยนะครับ ไปก็ต่อไปก็คือ expressing concern นะครับ expressing concern ในที่นี้คือการแสดงความห่วงใยนะครับนะ concern ในที่นี้ให้แปลว่าความห่วงใยนะครับ การห่วงใยในเมื่อคนอื่นได้รับบาดเจ็บนะครับ เราจะใช้คำพูดหรือวลีว่าอย่างไรบ้าง ก็ลองมาดูกันนะครับ ให้นักเรียนฟังแล้วก็อ่านตามนะครับ แล้วก็ให้ mind the intonation ก็คือให้ระมัดระวังในการออกเสียงนะครับ นั่นก็คือพยางค์สุดท้ายนะครับนะต้องออกเป็นเสียงสูง Are you okay นะครับนะไม่ใช่ Are you okay นะครับต้อง Are you okay คุณโอเคไหมคุณปกติดีไหมนะครับ You don't look well. You don't look well นะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์ แปลว่าคุณนะครับไม่ได้ดูดี คุณไม่ได้ดูดีก็แปลว่าคุณดูอาการไม่ดีนั่นเองนะครับ ข้อต่อไป I feel awful นะครับ awful ในที่นี่แปลว่าแย่นะครับนะฉันรู้สึกแย่มากนะครับ What's wrong นะครับ เกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับคุณนะครับ You should see a doctor นะครับ คุณควรที่จะไปพบแพทย์ I feel really sick. Sick แปลว่าป่วยนะครับ illness ก็คืออาการป่วยนะครับ fever ก็อาการป่วยนะครับนะ แปลได้หลายอย่างนะครับได้หลายคำศัพท์นะครับ I feel really sick ก็คือฉันป่วยป่วยจริงๆนะครับนะ คือป่วยมากนั่นเองคำว่าป่วยจริงๆ ในที่นี้ไม่ได้ว่าป่วยจริงป่วยเล่นอะไรไม่เกี่ยวนะครับนะ คือป่วยมากนะครับนะป่วย really sick โอเคครับ ไปข้อต่อไปอีกครับข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ก็บอกว่าให้ listen นะครับ ให้ฟัง and read ให้อ่าน the dialogue บทสนทนา แล้วก็ what is wrong with Jane ว่าเกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับเจนนะครับ What is Anne's advice และก็แอนได้ให้คำแนะนำอะไรแก่เจน ดังนั้นบทสนทนาก็คือเจนกับแอนได้คุยกันนะครับ แอนเป็นคนพูดก่อนนะครับ แอนบอกว่า Hey Jane เฮ้ยหวัดดีเพื่อน Are you okay เธอสบายดีไหม You don't look well แต่ดูอาการแล้วเธออาการไม่ดีเลยนะ เจนก็บอกว่า no คำว่า no ในที่นี้ก็คือเขาถามว่า are you okay นะครับ แล้วก็ตอบประโยคแรกก่อนนะครับว่า no ก็คือฉันไม่โอเคนะครับ ก็คือฉันอาการไม่ดีนั่นเอง I feel awful ฉันรู้สึกแย่มากๆ แอนก็เลยว่า Oh dear โอ้ที่รัก what's wrong เกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับเธอเหรอ เจนก็บอกว่า I have got an headache นะครับ ฉันปวดศีรษะ ฉันปวดหัวเหลือเกิน Have you got an aspirin นะครับ คุณได้รับประทานยาแอสไพรินหรือยาพาราแล้วหรือยังครับ สมัยนี้ก็เรียกว่ายาพารานะครับนะ หรือว่ายาแก้เจ็บปวดนะครับนะแอสไพรินเนี่ย เจนบอกว่า no I haven't ไม่ฉันยังไม่ได้รับประทานยาอะไรเลย แอนก็เลยพูดความเป็นห่วงนะครับนะ What is Anne advice คำแนะนำนะครับนะของแอนก็คือ well เป็นคำอุทานนะครับ You should see a doctor เธอควรไปพบหมอนะ ไปพบแพทย์นะ เจนก็เลยบอกว่า suppose suppose ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าสมมุตินะครับ แปลว่าคิดว่านะครับ ฉันคิดว่า you are right เธอพูดถูกต้องแล้วคำว่าเธอพูดถูกต้องแล้วนั่นคือฉันควรจะไปหาหมอจริงๆแหละ เพราะว่า I feel really sick เพราะฉันรู้สึกว่าตัวร้อนมากเหลือเกินปวดป่วยแน่นอนเลยนะครับ ความหมายเป็นอย่างนั้น โอเคนะครับ ทีนี้เขาถามว่า what is wrong with Jane เจนเกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับเจนนะครับ ก็ตอบว่า Jane has got an headache เจนเกิดอาการปวดศีรษะนะครับ and she feel really sick และหล่อนก็รู้สึกว่าป่วยแน่นอนเลย แล้วก็ถามว่า what is Anne advice Anne ให้คำแนะนำอะไรแก่เจนบ้างนะครับ ก็ตอบตรงนี้เลยนะครับว่า Anne advice ได้แนะนำหล่อนก็คือแนะนำเจนนะครับ to take an aspirin ให้รับประทานยาแก้ปวดก่อนในเบื้องต้น and to see the doctor และก็ให้ไปพบแพทย์ซะนะครับ นี่คือคำแปล โอเคนะครับ คุณครูอภินันท์จะไปไวนิดหนึ่งนะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถที่จะย้อนกลับฟังคลิปของคุณครูหลาย ๆ รอบได้นะครับ เพื่อความเข้าใจ ไปข้อต่อไปครับข้อที่ 6 เขาบอกว่า portfolio นะครับ work in pairs ให้นักเรียนจับคู่กันนะครับนะ กับเพื่อนนะครับ Your friends เพื่อนของคุณนะครับ is not feeling well เพื่อนของคุณดูอาการไม่ดีเลยนะครับ ไม่ค่อยสบายนะครับ ครั่นเนื้อครั่นตัว ให้ use the sentence ให้ใช้ประโยคเหล่านี้ใน example 3 ในตัวอย่างที่ 3 เมื่อกี้นะครับ to act out เพื่อที่จะทำการแสดงหรือทำการฝึกบทสนทนา your dialogue ของนักเรียน บทสนทนาของนักเรียน ให้ record yourself แล้วก็ให้บันทึกลงไปด้วย ข้อ A นะครับผมเฮ้สมใจไม่ใช่ข้อ A นักเรียน A นะครับ พูดขึ้นมาว่าเออสวัสดีสมใจ Are you okay เธอโอเคไหม You don't look well คุณดูอาการไม่ดีเลย นักเรียน B ก็เลยตอบว่า no no ในที่นี้คือเหมือนเดิมนะครับนะก็ถามว่า Are you okay ก็ตอบว่า no ก็ no I am not ก็หมายความ I am not okay ก็หมายความว่าไม่หรอกฉันรู้สึกไม่ดีเลยนะครับ แล้วก็ I feel awful นะครับ ฉันรู้สึกไม่ดี ฉันรู้สึกแย่มากๆ นักเรียน A ก็บอกว่า โอ้ what's wrong เกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับเธอเหรอนะครับ ก็คล้ายเหมือนเดิมนะครับ นักเรียน B ก็บอกว่า I have got a cold หรือ I have got a flu นะครับ ฉันเป็นหวัด นักเรียน A ก็เลยว่า have you taken some vitamin C นะครับ แล้วเธอรับประทานวิตามินซีแล้วหรือยังนะครับ นักเรียน B ก็บอกว่า no I haven't ยังฉันยังไม่ได้รับประทานวิตามินซีหรือรับประทานยาแอสไพรินอะไรเลย นักเรียน A ก็บอกว่า well well เป็นคำอุทานนะครับนะ you should see the doctor เธอควรไปพบแพทย์แล้วล่ะ นักเรียน B ก็บอกว่า I suppose you are right ใช่ฉันก็คิดว่าเธอพูดถูกต้องแล้ว I feel really sick ฉันป่วยจริงๆ ฉันต้องไปหาหมอแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างบทสนทนานะครับ ที่ทางหนังสือเขากำหนดให้นักเรียนเขียนบทสนทนาขึ้นมา คุณครูก็แปลให้รอบเดียวนะครับนะถ้านักเรียนต้องการที่จะ ดูซ้ำๆหลายๆรอบก็ สามารถย้อนคลิปคุณครูได้นะครับ คุณครูขอจบหน้า 78 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันหน้าที่ 79 ต่อครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.